ทุกคนเห็นด้วยหมดเลยนะเขาอยากเปลี่ยนอยากแก้หมดเลยแต่ด้วยความที่โอเคอำนาจเขายังไม่ค่อยเยอะอะไรเขายังไม่ได้มีแบบเสียงเยอะพอที่จะเป็นแบบ
อ่าอ่า
ฝ่ายรัฐบาล
ทุกเรื่องแม่งเกี่ยวกับการเมือง
ใช่
มาเหล้าเบียร์ไปถึงยาสีฟัน
ทุกอย่าง
ค่าน้ำประปาค่าไฟค่าเน็ตค่ารถไฟฟ้าค่าเหี้ยอะไร
ทุกอย่าง ไม่
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้จัดงานกันนะครับ มิสเตอร์เบนซ์ประชาชนเบียร์นะครับตอนนี้เขากำลังต้อนรับแฟนคลับเขาอยู่นะครับสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับขอคุยด้วยนิดนึงครับในฐานะผู้จัดงานเป็นไงบ้างครับเดินทางมาไกลมากนะ
เฮ้ยได้ ได้ได้ ร้อนที่หายเลย
<laughs> เรา
เปียกหมดแล้วเนี่ยเปียกหมดแล้วเปียกหมดเลย
เปียกใช่ครับเปียกเปียกชุ่มครับก็เป็นไงบ้างครับงานรอบนี้
ก็ดีใจครับคนมาผมว่าน่าจะมี ห้าพัน คนบวก ห้าพัน
ห้าพัน
คนบวกแน่นอนเพราะด้วยที่ความพื้นที่ประมาณพื้นที่ประมาณสัก สามสี่พัน ตารางเมตรแล้วคนหมุนเวียนด้วยความที่มันร้อนอ่ะคนนึงไม่อยู่นาน
เออ เออคนไม่อยู่นานมันก็โฟโฟเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มันไปเรื่อยเออไปใช่ไปเรื่อยก็เนี่ยโอเคเลยเบียร์สองร้อยแบรนด์สี่ร้อยกว่าตัวเนี่ยคือแบบทุกคน
อ๋อ
happy ชิมฟรีเข้าฟรีคือแบบ เปิดโลกทุกคนอ่ะที่มาคือเปิดเปิดโลกเลยอ่ะแล้วก็ไม่มันไม่พอนะคือจริงๆแล้วเราพยายาม support สุราชุมชนเนาะทุกครั้งที่เขาไม่เคยแบบไม่เคยมีอ่ะพื้นที่ของเขาไม่เคยมี
อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ อืมอืม
ก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเขาต่อไปเขาเชื่อว่าสุราชุมชนคือกระดูกสันหลังของประเทศชาติเหมือนกัน
เห็นเมื่อวานมีมีเวทีเสวนาคือชวนพรรคการเมืองมาใช่ไหมครับมาคล้ายๆว่าเอาเขามา เอาเขามาเพื่อจะให้เขาเล่าให้บอกหน่อยว่านโยบายของคุณคืออะไรในเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศบรรยากาศเมื่อวาน
ทุกคนเห็นด้วยหมดเลยนะเขาอยากเปลี่ยนอยากแก้หมดเลยแต่ด้วยความที่โอเคอำนาจเขายังไม่ค่อยเยอะอะไรเขายังไม่ได้มีแบบเสียงเยอะพอที่จะเป็นแบบ
อ่าอ่า
ฝ่ายรัฐบาลก็เป็นแค่ฝ่ายแบบฝ่ายค้านเนาะแต่ทุกคนก็ทำแบบเห็นด้วยแล้วว่ายังไงก็ต้องแก้จะแก้ยังไงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากัน
โดยไอเดียทุกพรรคไปไปทางเดียวกับที่เราขับเคลื่อนมา
ต้องแก้ยังไงก็ต้องแก้ไม่
อ่าแต่ว่าก็ต้องลดอ่า
มันไม่ใช่แค่แก้เรื่องการผลิตนะไปแก้ไปถึงช่องช่องทางการขาย
อ่า
การโฆษณาที่ไม่มีปัญหาต่อให้คุณทำได้อะโฆษณาไม่ได้แล้วใครจะซื้อ
อ่า เออใช่ จบได้
เรียบร้อยนั่นแหละ
ครับ โอเคก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับคุยกับพรรคการเมืองเมื่อวานทีนี้ถามหน่อยแนวโน้มในอนาคตจะขับเคลื่อนอะไรยังไงต่อครับสำหรับ เรื่องราวของ เหล้าเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันก็อยู่ในช่วงแรกผมมองว่าที่ผมทำมาทั้งทุกอย่างเนี่ยตอนนี้คือ
อ่า
stage แรกเพราะเราคาดหวังกับคนประมาณสิบหกล้านเราไม่ทำงานกับคนแค่พันคนหรือ
ใช่ อ่า
สี่พัน คนหรือ ห้าพัน คนแค่นี้เพราะอย่างคนแบบทั้งประเทศอ่ะ get กับงานเราแล้วงานเนี่ยมันคืองานไปไปก้าวไปสู่งานแบบ
อืม
world อ่ะเป็นแบบ
อืม
world class แบบ Oktoberfest วันหนึ่ง
เออ
อยากจัดงานครับเบียร์สุราชุมชนรวมกันแล้วแบบทั้งเดือนเลยแดกทั้งเดือนเลย
อ่า
นะอยู่ให้เป็นเดือนแล้วคนมาทั้งโลกมากินงานในงานเนี้ยคนเป็นล้านอ่ะอยากอยากให้
อ่า ก็อ่าก็คืออยู่ในช่วงการสร้างการรับรู้เรื่องเรื่องสุราเรื่องแอลกอฮอล์ในประเทศไทยก่อนแล้วก็
ใช่เพิ่งเริ่ม ใช่
ในอนาคตมันจะต้องนำไปสู่การแก้ไขโครงสร้างกฎหมายนโยบายให้มัน
ใช่
เอื้อประโยชน์ให้กับ
รายเล็กรายรายย่อยใช่แล้วที่สำคัญเราไม่ได้อยากแก้แค่เรื่องเบียร์บอกเลยไม่ได้แก้แค่เรื่องเบียร์เราอยากแก้อะไรที่มากกว่านี้เยอะเลย
คนตัวเล็กตัวน้อย ได้ ทุกทุกทุกชนิด
ทุกชนิด
อืม
แล้วเราเชื่อว่าคนพวกนี้แหละคนที่ไม่เคยสนใจการเมืองเลยคนที่ไม่เคยดูเลยว่าการเมืองมีผลยังไงกับตัวเองจะรู้จากเหล้าเบียร์นี่แหละแล้วก็เชื่อวันหนึ่งเขาจะไป ใช้เสียงของตัวเองอ่ะเป็นแบบ active ที่แบบเป็นคนที่แบบ เข้าใจเรื่องการเมืองแล้วก็ทำงานการเมืองของตัวเองได้แล้วไปพร้อมๆกันเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปพร้อมๆกันอย่างนั้นอ่ะคือเป้าหมายเรา
ใช่ครับก็ก็ทุกเรื่องแม่งเกี่ยวกับการเมือง
ใช่
มาเหล้าเบียร์ไปถึงยาสีฟัน
ทุกอย่าง
ค่าน้ำประปาค่าไฟค่าเน็ตค่ารถไฟฟ้าค่าเหี้ยอะไร
ทุกอย่าง แม่งก็เป็นแค่ฝ่ายแบบฝ่ายค้านเนาะแต่ทุกคนก็ทำแบบเห็นด้วยแล้วว่ายังไงก็ต้องแก้จะแก้ยังไงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากัน
โดยไอเดียทุกพรรคไปไปทางเดียวกับที่เราขับเคลื่อนมา
ต้องแก้ยังไงก็ต้องแก้ไม่
อ่าแต่ว่าก็ต้องเราอ่า
มันไม่ใช่แค่แก้เรื่องการผลิตนะไปแก้ไปถึงช่องช่องทางการขาย
อ่า
การโฆษณาที่ไม่มีปัญหาต่อให้คุณทำได้อะโฆษณาไม่ได้แล้วใครจะซื้อ
อ่า เออใช่ จบใช่
เรียบร้อยนั่นแหละ
ครับ โอเคก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับคุยกับพรรคการเมืองเมื่อวานทีนี้ถามหน่อยเรื่องแนวโน้มในอนาคตจะขับเคลื่อนอะไรยังไงต่อครับสำหรับ เรื่องราวของ เหล้าเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันก็อยู่ในช่วงแรกผมมองว่าที่ผมทำมาทั้งทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือ
อ่า
stage แรกเพราะเราคาดหวังกับคนประมาณสิบหกล้านเราไม่ทำงานกับคนแค่พันคนหรือสี่พันคนหรือห้าพันคนแค่นี้เพราะฉะนั้นคนแบบทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ อ่า อ่าอ่า
get กับงานเราแล้วงานเนี่ยมันคืองานไปไปก้าวไปสู่งานแบบ
อืม
world อ่ะเป็นแบบ
อืม
world class แบบ Oktoberfest วันหนึ่ง
เออ
อยากจัดงานครับเบียร์สุราชุมชนรวมกันแล้วแบบทั้งเดือนเลยแดกทั้งเดือนเลย
อ่า
นะอยู่งั้นเป็นเดือนแล้วคนมาทั้งโลกมากินงานในงานเนี้ยคนเป็นล้านอ่ะอยากอยากให้อย่างนั้น
อ่า ก็ อ่าก็คืออยู่ในช่วงการสร้างการรับรู้เรื่องเรื่องสุราเรื่องแอลกอฮอล์ในประเทศไทยก่อนแล้วก็
ใช่เพิ่งเริ่ม ใช่
ในอนาคตมันจะต้องนำไปสู่การแก้ไขโครงสร้างกฎหมายนโยบายให้มัน
ใช่
เอื้อประโยชน์ให้กับ
รายเล็กรายรายย่อยใช่แล้วที่สำคัญเราไม่ได้อยากแก้แค่เรื่องเบียร์บอกเลยไม่ได้แก้แค่เรื่องเบียร์เราอยากแก้อะไรมากกว่านี้เยอะเลย
คนตัวเล็กตัวน้อย ได้ ทุกทุกทุกชนิด
ทุกชนิด
อืม
แล้วเราเชื่อว่าคนพวกนี้แหละคนที่ไม่เคยสนใจการเมืองเลยคนที่ไม่เคยดูเลยว่าการเมืองมีผลยังไงกับตัวเองจะรู้จากเหล้าเบียร์นี่แหละแล้วก็เชื่อวันหนึ่งเขาจะไปใช้เสียงของตัวเองอ่ะเป็นแบบ active ที่แบบเป็นคนที่แบบ เข้าใจเรื่องการเมืองแล้วก็ทำงานการเมืองของตัวเองได้แล้วไปพร้อมๆกันเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปพร้อมๆกันอย่างนั้นแหละคือเป้าหมายเรา
ใช่ครับก็ก็ทุกเรื่องแม่งเกี่ยวกับการเมือง
ใช่
มาเหล้าเบียร์ไปถึงยาสีฟัน
ทุกอย่าง
ค่าน้ำประปาค่าไฟค่าเน็ตค่ารถไฟฟ้าค่าเหี้ยอะไรเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับการเมืองหมดนะครับ
ทุกอย่าง แม่ อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวกันเมืองนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
ครับ การเมืองคือ
ทุกเรื่อง
ชีวิตคือลมหายใจครับ
ใช่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากครับผม